สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับทำนายทายทักมั้นยิปซีนะคะ วันนี้นะคะมั้นยิปซีจะมาทายทักให้กับเพื่อนๆด้วยการ Pick a deck เช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อเรื่องสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะไพ่มีด้วยกัน3กองเช่นเคยค่ะ กองสีแดง กองสีเขียว แล้วก็กองสีฟ้านะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงภาพ ความดีนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะคะ ไพ่นะคะอาจจะมีตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ ทุกสิ่งอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปตามตัวตนของเจ้าของโชคชะตานะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนะคะ ไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรนะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ แฮงแมน สี่ไม้เท้า สองดาบ สองถ้วย Lover อัศวินถือเหรียญ Hermit แล้วก็10ถ้วยนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสีแดงนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะ ตามไพ่นะคะ ไพ่ได้บอกว่า ไพ่ได้บอกว่า ดูเหมือนว่านะคะ คุณนะคะมีเรื่องนะคะให้ต้องคิดมากจนปวดหัวเลยนะคะ ทั้งแบบกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ แบบ หนักอกหนักใจมากมายเหลือเกินนะคะ ที่เห็นได้เด่นชัดนะคะ จากไพ่นะคะคือเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับว่า มีคนนะคะมารุมจีบมารุมแบบชอบคุณแต่ คุณเลือกไม่ถูกอะไรทำนองนี้นะคะ เป็นอาการของคนที่เขาเรียกว่าจะว่ายังไงดีนะคะ คือจะรักคนพี่ก็เสียดายคนน้องอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ดูดีนะทั้งนั้นนะคะ มีทั้งฐานะการงานที่มั่นคงนะคะ การที่คุณคิดมากเกินไปนะคะ คิดซับซ้อนเกินไป เลยมองไม่เห็นแบบ ทางออกหรือว่าคือเลยมองไม่เห็นว่าคุณจะเลือกใครนะคะคุณต้องปล่อยวางความคิด นะคะ หยุดคิดมากนะคะแล้วก็ผ่อนคลายหาเวลาแบบไปทำสมาธิทำใจให้นิ่งๆร่มๆนะคะอยู่เงียบๆนะคะ แล้วคุณนะคะจะได้คำตอบเองนะคะ แล้วความรู้สึกนะคะที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของคุณนะคะจะบอกคุณเองค่ะว่าคนไหนนะคะที่คุณน่ะมีใจให้แท้จริงนะคะเวลาอยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกรักมากมายนะคะดีต่อใจนะคะ อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกแบบสบายอกสบายใจเป็นตัวของตัวเองรู้สึกอบอุ่นทุกเวลานะคะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกอง ที่2นะคะไพ่จะบอกอะไรนะคะกับเพื่อนๆนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะว่า สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ ราชินีถือเหรียญ Justice 8ถ้วย 7ดาบ 8ไม้เท้า Devil 2ดาบแล้วก็ ราชาถือดาบนะคะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองสีเขียวนี้นะคะว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะตามไพ่นะคะไพ่ได้บอกว่า เหมือนกับว่าคุณนะคะจะได้รับความโชคดีอะไรบางอย่างในเร็ววันนี้นะคะ ที่เห็นเด่นจากไพ่ก็คือในเรื่องของเงินทองนะคะหรือบางทีก็อาจจะมีคนนะคะเอาของขวัญของกำนัลหรือข่าวดีให้คุณก็เป็นได้นะคะหรือไม่แน่นะคะอาจจะ คุณนะคะอาจจะได้รับข่าวดีในหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะคะ ยังไง ก็ขอให้แบบมีสตินะคะแล้วก็มีเหตุและผล เสมอนะคะเรื่องอบายมุขต่างๆนะคะถ้าเลี่ยงได้ก็จะดีมากนะคะการที่จะทำอะไรนะคะตามที่ใจของคุณเลือกทำ แล้วก็ขอให้แบบเลือกทำหรือว่าเดินไปในเส้นทางที่ดีแล้วก็ถูกต้องนะคะ ดีอยู่แล้วนะคะที่สำคัญคืออย่าด่วนตัดสินใจเร็วเกินไปก็พอค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มนุษย์เรานะคะทำกันย่อมมีทั้งแบบถูกแล้วก็ผิดเสมอนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะดีที่สุดค่ะอย่าไปฝืนทนเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรานะคะ ความลับไม่มีในโลกนะคะยังไงคุณก็พิชิตเป้าหมายในชีวิตของคุณได้อยู่แล้วนะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูไพ่กองที่3กันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองสี ฟ้านี้นะคะไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณในเร็ววันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะคะ ค่ะ ขอไพ่นะคะ Temperance 6ไม้เท้า 2ไม้เท้า 5เหรียญ ราชินีถือถ้วย 1เหรียญ 6เหรียญ แล้วก็5ถ้วยนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เลือกกองสีฟ้านี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะ ค่ะ ตามไพ่นะคะได้บอกว่า ดูเหมือนกับว่าชีวิตของคุณนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเกือบจะทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การงานของคุณนะคะเริ่มขยับขยายเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะทำให้คุณเริ่มที่จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้แล้วนะคะ เพราะเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าคุณนะคะจะตกระกำลำบากจริงๆนะคะลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจเลยทีเดียวค่ะทั้งทุกข์ระทมเสียใจแบบ ต่างๆนานาประดังเข้ามาหาตัวคุณนะคะจากนี้ไปนะคะทุกอย่างนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณนะคะจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่พอๆกับสิ่งดีๆนะคะที่คุณนะคะมีให้กับคนอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าคุณนะคะให้คนอื่นนะมากเท่าไหร่นะคะคุณนะคะก็จะได้รับ ตอบแทนกลับมามากเท่านั้นนะคะหมายถึงความดีหรือสิ่งดีๆที่คุณ แบ่งปันให้กับพวกเขาคนอื่นๆนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ